โอ้นี่มันชุดโจรสลัดนี่เอง
มาจอย
ว้าวเท่ อยากได้เหมือนกันนะชุดโจรสลัด จริงๆเขาทำ ไอ้พวกนั้นมันเอามาฟิวชั่น ผมเลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ฟิวชั่น วิดีคัทดราก้อนบอลวะเนี่ยฟิวชั่นมาด้วย
เอาจริง เอาของมาฟิวชั่นไง มีหินทำฟิวชั่นอยู่
80 มาละ เจ๊วิ่งเก็บของอย่างเดียว
เฮ้ย
ไม่กลัวแค่หินดูดิผ่านง่ายๆเลย
กูกลัว
กลัวทำไม เองไงต้องกลัวแม่มากกว่าไม่ กลัวเมียดี
แม่ดีกว่า
กลัวเมียดีกว่าเอ้ยกลัวแม่ดีกว่าเมียไม่มีเพิ่งไปรีบนะ นะ
แล้วแต่
20เองเนี่ย อย่าเพิ่งไปรีบเลย ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย <laughs> ยังไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้
ยากอะทำให้ท้องก่อนเดี๋ยวก็ราคาก็ลงอย่างเงี้ย
ฮะ ใช้อะไรคิดวะเนี่ย
สมอง
มัวเล็บขบ โอ้ช็อกโกแลตอยู่ได้วันหนึ่งเลยเนี่ยดูที่เพิ่มอะไรบ้าง
สมองลง อืม
เพิ่ม attack speed อีก 10% โอ้เยี่ยม อยู่ที่เท่าไหร่โอ้ว่าอยู่ทำไมมัน ตีเร็วจัง ถือว่าดีฮะคุ้มค่ากับการที่ไปลงดันนั้นมา ไม่ต้องไปทำที่อะไรเลยฮะ
อุ๊ VIP เจ๊หมดเจ๊ลืมกด VIP
อ๋อ
อ้าว
ดันนี้เสร็จเข้าไปก่อนก็ได้ฮะ ทำไมไม่กด VVIP ไปเลยนะฮะผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ
เจ๊เล่นตัวเดียวเจ๊ไม่ได้เล่นหลายตัว
ก็เล่นตัวเดียวนี่แหละฮะ แต่มันคุ้มไงฮะ
คุ้มไงวะ
อ้าว VVIP มันดูหรือเปล่ามันได้อะไรบ้าง
ได้อะไรอ่ะ
ได้น้ำยาเพิ่ม น้ำยา ลดไอ้ค่าความเหนื่อย1 ชั่วโมงต่อ3 ขวด
โอ้
โอ้โห อย่างโหด
แต่ก็ <coughs> หักค่าความเหนื่อยเวลาลงดันต่อครั้งก็ใช้ประมาณ5 แค่5ต่อดัน อันนั้นก็น่าจะได้ตั้งแต่ VIP แล้ว
นี่
แล้วก็ได้น้ำยา
VIP
กดทันทีแบบ มันเป็นเลือดอ่ะ
เออมันให้เท่าไหร่ให้กี่ขวด
20 ขวดต่อวันครับ
20 ขวดต่อวันค่ะ
อ๋อที่กดปุ๊บแล้วเต็มเลยใช่ไหมไม่ต้องรอกิน่อ่ะ
ครับผม ใช นั่นแหละ
ราคาเท่าไหร่7 วันอ่ะ
น่าจะ200 กว่าต้องลองไปดูฮะ แต่ว่ามันคุ้มกว่าฮะผมเลย มันน่าดีกว่า VIP ผมไม่รู้ว่า VIP มันจะได้ค่าได้น้ำยานี่หรือเปล่านะ FPT ค่าความเหนื่อยเหมือนกันหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้
แล้ว มันปลาอะไรใส่กูตายห่าเลย
ถือว่าคุ้มอยู่ โอ้ย ต้องหลบทำจุดส้มซะละ เร็วเกินไปไม่จับจุดไม่ทัน โอ้
ยิบ
ย
มาด้วย
ถ้าจะเหวี่ยงสักขนาดนี้นะ เอา80มึงไปไหนวะเอาอยู่นี่ มัน
ยังไม่ทันอะไรเลย
วนจัง ล้มแล้ว
แดกโต๊ะ
โอ้ ตีน ดูมันมวนเด็ก
มันหนีอ่ะ
<laughs> ได้เวลาตายแล้ว เอ้าโอ้ยเป็นระเบิดจุดเลยตายแล้ว ตัวนี้แม่ง <laughs> ป่วนดีจริงๆ ไม่ค่อยได้ลงตัวนี้เท่าไหร่ ขณะนี้มีกิจกรรม ไปรับ quest ที่ อ๋อ เนี่ย
เปียช็อกโกแลต
ไอ quest ที่ผมบอก ที่ได้ช็อกโกแลตมา ชิ้นหนึ่งต่อวัน ก็คุ้มอยู่ เพราะมันบวก attack speed ด้วย ก็ดี ตังค์ได้แค่1,800กว่าเอง ไม่คุ้มเลยอ่ะ ตัวนี้ โน้ตมันจะมาไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไปโทรไปถามแล้วใช่ไหม
นอนแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันก็มาเนี่ย
เหรอ
คนอย่างมันขาดเกมไม่ได้
เหรอ โอ้ชุด80
เกมกับผู้หญิงนี่มันเลือกอะไร
<laughs>
เกมกับผู้หญิงนี่นกเลือกอะไร
เกม
เกม
โอ้ย
<laughs>
แต่ผู้หญิงก็ไม่เบาไม่เบา
อ้าวเจมออกจากตี้ทำไม
กลับเมือง
เอาเหรอเราเนี่ย
มี quest ต่อ
ทำ quest
อ๋อ ไม่ต้องไปรีบไอ้หนูมาอยู่ยัน8 โมงเนี่ยไอ้หนู
อืม
ไม่เป็นไรรอได้
จะรอดถึงพรุ่งนี้เช้าไหมเนี่ย
โอ้ยโดบยาแป๊บได้อยู่นะ
อ่ะ
เฮ้ย80โอ้โหชุดเซ็กซี่ไปไหนเนี่ย
โอ้ย
ไหนดูซิ number true โอ้โห
แต่น้องเล็กกว่ากูหน่อยวะ
ดูชุดเขาดิฮะแต่ละอันโอ้โห
ดูอย่างอื่นบ้างก็ได้
ไม่ใช่ดูเซตเขาครับไม่ใช่ ไม่ <laughs> ได้ใช่ดูตัวเขา
ไม่เจบอกนมใหญ่กว่ากูอีก
โอ้แหวน
เจบอก
เฮ้ย
อย่าไปกลัวดิฮะใหญ่แค่ไหนก็สู้ไม่ได้
ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้โห damage 19,000พระเจ้าตากโอ้โห กดปืนใหญ่มาก็ตายหาไปแล้ว
แล้ว
สุดยอด มีของขนาดนี้
สายเวทด้วย
80 มาเดี๋ยวเจ๊นั่งดูเลย
สุดดีดี มันเป็นไร
ชุ่มคอ
กินพริกเหรอ
อะไรครับ
กินพริกเหรอ
เปล่าครับกิน ยาแก้ไอ มะขามป้อม
ปลาตะขาบบิน
มันคนละยี่ห้อแล้ว อันละ35คุ้มเลย เขาบอกให้เจ็บๆนี่ เกือบโดบ ถ้าโดบไปนี่ คือทั้งวัน เอ้าแปลงร่างเรามาอีกแล้วนะ
ไม่ตก ตกหลุม
โอ้แค่ยังจะหลงอีกแล้วฮะ
ลงหลุมเฉยเลยอ่ะ
ไอ้เพนกวินนี่มันทำอะไรเก็บของเหรอวะ
แพนกวินเหรอสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
อืม
มาช่วยเก็บของอย่างเดียว ถ้ามันจะตีก็ตีได้นะแต่ damage ไม่ได้เยอะ
แต่มันตอดเฉยๆใช่ไหม
ต่อเฉย เป็นตัวเก็บของเอาง่ายๆถือว่าดีเหมือนกัน
ถ้าหมาป่าโจมตี
ก็ประมาณนั้น
แต่ไอตัวที่ถือค้อนอ่ะ
มันหาแร่ไง
ช่วยหาแร่
ถือว่าดีเลยนะ
หาแร่เก็บของ
หืมเสียงไอ
จะรอดไหมเนี่ย ไป ไปเลย
เพนกวินเก็บของ80ยังมานั่งเก็บของอีก
<laughs> ถือว่าดีฮะ แต่ละตัวมีความสามารถพิเศษของมัน อ้าย
มันเป็นอะไร
โดบยาโดบยา
มันทรมานขนาดนั้นไม่ว่าหยุดกินเนอะ
ชุ่มคอ <laughs> ชุ่มคอเลย เฮ้ย ไอเมื่อไหร่จิบเมื่อนั้น
อืม
โอ้ยร้อน อุ้ยแร่เพียบเลยอย่างนี้
อืม มันโทรอะไรมา
อ๋อระเบิดไปแล้ว เติมเบรกได้เลย20บ้านโดนถล่ม
ใช้ได้ก้อนเดียว
ฮ่าได้2ก้อนครับ หล่อเลยได้2ก้อน ดีกว่าได้ก้อนเดียว คุ้มค่า
เพนกวินมันไม่เก็บอะไรเลยนะนั่นน่ะ
นะฮะ แพนกวินไล่เก็บ
ได้แล้ว
ไม่ใช่เดินช้าด้วยนะแพนกวินมันกระโดดบินด้วยวิ่งไวด้วย โอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
จะรอดถึงเช้านี้ไหมเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้มาแล้วค่ะบอส
บอสมาแล้วเอาไม่ใช่ดีกว่า นี่คือบอส บอสน่าจะเป็นฟีนิกซ์หรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะ บอสก็คือ กอบบินฟีนิกซ์
จะโดนตัวอะไรวะ
โอ้ย มันจะจิ้มขนาดนี้นะ โอ้มันไม่แข็งด้วยขนาดเสกใส่ตายแล้ว รับกระโปรงบวกเสื้อ วอเตอร์แลนด์ อ๋อ ตัวก็ขายแพงอยู่
ขายเหรอ
รับครับเขารั
ไหนเจ๊ขายไป
บซื้อ
เจ๊เท่าไหร่วะบวก8เจ๊ขายไป3.4 ล้านเอง
โอ้
ขายเงินด่วนอะร้อนๆอะ
ไม่ทันแล้วแหละงั้นฮะ มาแล้ว
ไปแปลงร่าง
อาวุธผมไม่มีออร่าด้วยอย่างเท่เลย ออร่า
ตัวนี้จิ้มไม่ค่อยติดทุกทีเลยมันวิ่ง นะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันวิ่ง
รอจังหวะก่อนอ้าวยิงตาเลเซอร์ไปแล้วสงสัยไม่ต้องทำอะไร โอ้ร่วง แปลงร่าง อ้าวตายแล้ว
ตาย
เอา
แปลงทำไมวะเนี่ย
แล้ว
แปลงแล้ว ตายแล้ว
ไปต่อตาย
แปลงทำไม
ไอตัวประกอบ
โหท่าเก๊กกำลังสวยเลย แต่ละคน ใครบ้างวะเนี่ยคนไหนเจวะเนี่ย
วันนี้ฉันยังไม่ตาย
แปลงทำไมวะเนี่ย ตอบสิ
แล้วแปลงกันหมดเลยนะ
สีทองหมดเลย
ไม่น่าพูดมากเลยเรา เจ็บคอตลอด สบายใจ
มากับ80เลยสบาย
ใช่ครับสบาย
ไปแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ตื่นเต้นเลยอะ80 บาทคุ้มจริงๆ VVIP อย่างเงี้ยแหละ ลงทั้งวัน <laughs> คุ้ม คุ้มไปเลย คุ้มเลยนะเด็ดทุกเทศกาลค่ะ
ไม่ VIP นี่มันคุมทุกตัวเลยเหรอ
เออมันทุกได้ทุกบัญชีไง มันได้ทุกได้ทัวร์
อ๋อมดเติมตัวหนึ่งก็ทุกตัวก็ได้เลย
<coughs> ได้ เอาง่ายมันดีกว่า VIP เยอะ
พีมันตัวเดียวไง
ใช่อ่ะไม่ใช่ว่าหลายตัว
ของเจ๊ปกติเจ๊ก็ใช้ไม่หมดนะคะเหนื่อยปกติอะ แต่วันนี้เจ๊ว่าเจ๊เร่งเจ๊จะเอา70ไง เจ๊ก็ลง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 
ก็เจ๊ลงตั้งแต่เย็นไม่เห็นแล้ว
นะครับ เจ๊ก็ตะบี้ตะบันลง
นั่นแหละ
ก็อันนี้ง่าย
นี่มันหน้าเมืองนี่หว่า
ลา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 
อันนี้เจ๊นั่งดูได้เลยเนี่ย
นั่งดูเลยทีเดียว
มันง่ายเจ๊มาคนเดียวเนี่ย อยู่จะหนีไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ลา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 เจอบอสแล้วเนี่ยอยู่นู่นนะ
โอ้รถม้า
กำลังรื้อรถม้าอยู่เลย
ขย่มรถมา
ช่วยด้วย
อันจมูก จะช่วยข้าด้วย
Help me Help me ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะ ไม่สน ปืนยังไม่กล้า โอ้ยโดนหน้าตีแทบหงาย
อ่ะ
มีตีดอกมันไม่เตะเหรอ
เจ๊หงายไปแล้ว
เอาสิแน่จริง
เห็นไหมมันเอาเจ๊หงายแล้ว
เอาเจมึงจะตายกันเหรอ ตายง่ายกันไปนะ
เอ้าไม่ตาย
ตายแล้วนี่แน่
นี่ไง
ระเบิดด้วยมือ โอ้โหสอดช็อตนี้เมื่อกี้สวยแต่ถ้าย่าเป็นนี่นะโอ้โหแบบไม่เหลี่ยมนะ สวยมาก
เชื่อเห็นไหมเจ๊ทำท่าทางเชื่อ
ราคาแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลย
ถ้ายาเจ๊เยอะ
ว้าวได้นี่ด้วยมาน่า ไว้ทำไอ้นี่ คุ้มอีกแล้วไม่คุ้มนี่หว่า แต่ได้นี่มาก็คุ้มนิดนึง
ง่วงนอน
เหรอ
เออ
เนี่ยบอกแล้ว ก <coughs> ลัวอยู่ทำไมเห็นเงียบ
จะพักก่อนไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อ
ยังไงจ๊ะ
เออ เออว่ะ เดี๋ยวลงอีกดันหนึ่งลงอีกดันหนึ่งจบเลย
เอาไง อ่ะอ่ะอืมอืม
โอเค
เอาออกดิ เป็นจิต
โอ้ยนี่สู้ชั้นในเธอเลยเฮ้ เด็ดกว่าฉันอีกฉันไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมแล้วออกเลย ไม่ลงเลยเหรอ
ดิฉันต้องเด็ดกว่าค่ะ
ลง ลงต่อเลย
โอ้โห
ของเจ๊เด็ดสุด
70 ทั้งเซต
ดูเจ๊ซะก่อน
เช็ดดากอน โอ้ แต่ละชิ้นอยากได้เหมือนกัน
ไอ้แมวนี่มันมานั่งทำไมวะ
ได้มีแค่นี้14,000พอๆกันเลย เราเมื่อรอบไป15,000ลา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 
กลิ่น
โอ้ค่าความเหนื่อยผมยังมีอีกเยอะเลยลงได้ทั้งวันก็ยังได้เลย
แบ่งมาแบ่งมา
ถ้าแบ่งได้ผมแบ่งไปนานแล้ว
เฮ้ย
สบายใจ
แต่บอสเอา normal พอนะ
ยังไงก็ได้ได้หมด
บอสตัวไหนเนี่ย บอสตัวไหน
The Grim The Grim The Grim
อ๋อมันต้องลงสักประมาณ8คนน่ะถึงจะไหว
สามคน normal ไม่ไหวมั้ง
ไม่ไหวหรอก3คน normal ต้องมากกว่านั้น
เดี๋ยวดูก่อนไปหา quest กันแป๊บ
ให้ไวๆสิ
ทำไมครบง่วงอีกคนเหรอ
ชุดเจนี่ก็
เขาไม่โง่หรอกมาม่าไปแล้ว
ชุดเจไม่มีสายรัดอ่ะ
เจ๋งไหมล่ะ
เกินไปแล้วฮะ เกินคำบรรยาย โอ้
เจ๊ชอบอะชุดเนี้ย
ชุดลายดอกเลยนะ
สุด
ไม่ใช่ชุดลายดอกนี่นะ ลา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 
มาเยอะมาเยอะละลาย
เร็วๆรออยู่
เอ้าเฮ้ยไปผิดที่
ไปพิธีเอกดีมาก
เดินเลยเดินเลย เพลินจัด
37,000อันนี้อยู่ สงสัยต้องไปเอาไปผสมแล้ว แต่ก็เยอะไปแต่ละชิ้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนบ้างแล้ว เดี๋ยวไปดูในนี่บ้างสิกว่า นี่ขนาดลดนะเนี่ย จากพันกว่าเหลือ800โอ้โหแต่ละอันอะไรเนี่ย
เจอค้าง แมวนั่งไม่ได้วะ
เพิ่มเลเวลตัวละครของคุณอย่างง่ายดายด้วยการใช้ Boost Package ประกอบด้วย อะไรบ้าง เยอะเลย ตกแต่งตัวละครของคุณด้วยหอกของขวัญที่งดงามนี้ ซึ่งมีไอเทมต่างๆได้แก่ บาบาบา สีแดงและที่คาดผมซึ่งได้การกำจัดเวลา เลเวลประกอบด้วย อ๋อ ที่คาดผมนี่ก็ได้ประมาณ 2M กว่า แต่ดันขายไปซะแล้ว ช่างมันเถอะ
โอ้ยอีก10 เปอร์ก็ไม่ให้กู
เฉลิมฉลองการมาถึงของหลินด้วยชุดไอเทมที่เพิ่มเติมไปด้วยของดีๆประกอบด้วย อ๋อ แต่ละอัน <coughs> วันนี้โน้ตคงไม่มา สินะ
อืม
น่าสงสารโน้ตนะโน้ตไม่มา
ไม่ครบแก๊งเลย
เอานะ ตามยถากรรม something like that เลย สวัสดีคลาส
เจ๊ทำอะไรหันหลังเลย
เอ้ยบัง
อย่ามาบังฉันนะอย่ามาบังคนสวย
ดิฉันสวยกว่าค่ะ
<laughs>
ดิฉันไม่ยอมค่ะ เหนื่อยใจ
พอเจ๊พูดแบบนี้ลูกเจ๊มันจะบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บอ้วกแป๊บ
<coughs>
<laughs> เธอจะบอกว่าฉันอยากจะบอกเหมือนลูกเจ๊ใช่ไหม
ด่านนี้นี่เอง ว้าวมันจะย้อนไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเลย
ลุย
โกงก็โกงเถอะสนิมขึ้นขนาดนี้
เฮ้ย หนอนหนาม
<coughs>
นี่กูสู้อะไรมีแพนด้าวะ
ฮะ มีแพนด้าที่ไหน หนูชัด
จะโดดไปไงว่าฝั่งโน้นนะ
ๆนี่ฮะอ้อมฮะต้องอ้อม นี่อีดอกนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เจ๊อยู่ตรงนี้หรออ่ะมาอีกแล้ว
ข้างล่างเลยฮะ
เยลลี่สีลุ้ง
เยลลี่สีลุงไอ้เหี้ยนึกว่าไอติมวอล ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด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  อย่าแปลเพลงให้
เดี๋ยวเจ๊นะเดี๋ยวเจ๊หลงทาง
คลาสนี่ฮะตามมาเลยครับ เนี่ยทุกคนอยู่ตรงกลางไว้นะฮะเดี๋ยวผมไปตีเสาให้ มันต้องตามมานะ
ครับผม ครับผม
เนี่ยอยู่ตรงนี้ไว้ฮะ
ไม่ต้องลงไปไหนทั้งสิ้นใช่ไหม
ครับผมเนี่ยประตูเราอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ฮะก็รอถ้ามันเลื่อนไปตรงประตูตรงนั้นก็ให้รีบวิ่งเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องมานะเดี๋ยวผมตีเอง
แล้วเจ๊ไปลงประตูอื่นหรือเปล่า อ๋อเจ๊เข้าใจแล้ว ไม่ต้องเป็นห้องที่มันตายใช่ไหม
ฝั่งไหนอะ
ประตูยังไม่เปิดก็รอไปก่อน
ไปเลย
ประตูเปิดแล้ว มึงไปทันไหมล่ะ <laughs> ไปไม่ทันก็อย่า รอฮะรอ
นี่ไงลองนี้ไงลองนี้ไง
ตรงนู้นมันก็กว่าจะไปถึงรออันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
เออว่ะ
ความจริงข้างล่างมันมีแร่ด้วยนะ
ครับมีแร่แต่ มันจะ <coughs> หาทางขึ้นได้ยังไงเนี่ยแหละฮะประเด็น
ไม่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้นั่นแหละฮะประเด็น มันคือเราไม่ควรลงไปฮะ
จนกว่าคนจะไป แต่อีกสองคนจะไม่ได้ ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคไม่ยากฮะ ลงมาแล้วเคยรู้ เรียนรู้แล้วเอาไปใช้
เพราะเคยโดดลงไปแล้วใช่ไหม
เคยแล้วหาทางออกไม่ได้จบเลยต้องเริ่มเกมใหม่ น่าจะเป็นที่ battle หรือไม่ก็เป็นที่อะไรอย่างเขา ไม่ได้แก้อันนี้ที นี่จริงน่าจะมีบันไดให้ขึ้นได้ไม่มีเลย
นี่ไงบันได
ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้
อืม
ไปไหนกัน
ทางนี้ทางนี้ ตามดิฉันมาค่ะ
ตามคนสวยน้อยไป
ฮะสวยน้อย
น้อยกว่าฉันนิดนึง
อ้าย อ้าย โอ้ยค่อยชื่นคอหน่อย
ไหนตรงนี้อยู่ล่ะ
ระวังกับดักเรือ
อ้าวโดนแล้ว
เอื้อ เอื้อ
อีกแล้ว
กริ้งกันตามเคย
โดนไปสองดอก
ใช่ ว้าวได้อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าไม่ได้ใช้แน่ๆ
ได้เวลาแปลงร่างยังไง อย่าง
มันเพิ่งผ่านไปแค่กี่นาทีเองครับ
40 กว่านาทีแล้ว
มันต้อง1 ชั่วโมงฮะ อย่าลืมอัพ skill แปลงร่างด้วยแล้วกันนะ
ครับ
เพื่อความ
ตอนนี้เจอัพ 10 ละ
อยู่รอด น่าจะถึงบอสละหรือเปล่าใช่ละ ใช่แล้วค่
อืม กูอยากกินไอติมที่ผายเลย
หิวเหมือนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเช้าไปซื้อไอติมมากิน หิวข้าวยังหิวไอติมอีกดีมาก
แล้วก็โดนไปดิออกมาตะไกลเลย
สมาร์ท3ที่ ติดต่อครับโอ้ใช้ได้ เอ้าโหไม่ได้ระเบิดพลังเลยตายก่อนละ
ตายแล้ว
โอ้ น่าเศร้าคาส เต็มจอเลยเมื่อกี้หน้าเจ๊ เฮ้ยเคี้ยวไปไหนอะ
มีแร่ไหมตรงเนี้ย
ลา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 
เดี๋ยวจะดูเหมือนแร่มันจะอยู่ ตรงเสานี้หรอ ไหนนี่
62แล้วด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดาครับ
ขึ้นแล้วเหรอ
ดีด้วยนะเจ
เหนื่อย
ที่62แล้ว
ง่วงอยู่ไหม ยังง่วงอยู่ป่ะ
ยังไงยังไง เงียบอย่างนี้แปลว่า
แป๊บนึง เอาดิต่อ
<laughs> เอาดีต่อ
ไม่ง่วงแล้วเหรอ
ไม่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 
ไปล้างหน้าเดี๋ยวลูกกินกาแฟสักกระป๋องนึงอะ ตื่นแล้ว มันก็ให้คนทั้งร้านกระทืบอะ
ตื่นแน่
ตื่นแน่นอน
ตื่นหรือหลับ
มันก็เนี่ย
หลับ
ไปอยู่กับกลางถนนอะให้รถมันเฉียวเล่นอะ ตื่นแน่นอน ถ้ายังไม่ตื่นมันก็นอนอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยวจะมีคนแบกมึงไปโรงพยาบาลไง
ปลุกกูด้วยล่ะ
แล้วเผยอยู่ในนี่ละ <coughs> อยู่วัดละ
อืม
เงาเงี้ยอย่าหาวดิ
เราไปหาขนมกินก่อน
หิวเหมือนกันเนี่ยไม่มีขนมเหมือนกันเนี่ยซื้อให้บ้าง เอาเลนะเอาเล
อืม ไว้ใจส่งไปฮะ